ครับ สวัสดีครับพี่น้อง อ่า มื้อนี้ลงป่าแถวทางอำเภอหนองหานนะครับพี่น้องเนาะ ขนาดบ่จะยาวนะครับพี่น้องครับ อ่า ราคาบัตรลงอยู่ที่หนึ่งร้อยกับสามร้อยนะครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ครับผม เพิ่นกำลังเตรียมตัวกันเนาะ อ่า บ้าน บ้านยางนะครับพี่น้องเด้อ มาลงปลากันมื้อนี้ครับ ครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าผู้ใดสิหมานบ่ครับ ผู้ใดสิหมานน้อยหมานหลายเบิ่งกันครับพี่น้อง รอลุ้นกันครับผม อ่า ครับพี่น้อง สะดุ้งนี่ราคา บัตรสามร้อยนะครับพี่น้อง มันจะมีอยู่ประมาณ ที่เห็นคร่าวๆกับประมาณสามสี่ลำเลยครับพี่น้อง สะดุ้งใหญ่ครับ อันนี้ราคาสามร้อยบาทนะครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งเพิ่นเทสะดุ้งครับพี่น้องปลาเขา
หางดำๆไหมปลาตองไก่บ่ ปลาตอง
อู้ปลาตอง
ตองตองปลาตอง โอ้น้ำหาเห็นบ่ล่ะมีตัวเดียว
โอ้ ตองใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวเดียว
อ่า เริ่มแล้วครับพี่น้อง เสียงพลุดังแล้วครับผม
อืม สามดอกเลยค่ะงามขนาดได้ว่าจุดพลุ <laughs> จุดแล้ว <laughs> ยกแล้วยกแล้วถ้าเบิ่งปลาน่ะอามเด้อมันสิถือว่าตอนมันล่องน่ะเต็มกระดุงเลย แมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกดูของนายอามเด้อ เออ ปลาตองคือหลายแถอามเต็มกระดุงเลือกเออเฮ้อเลย
ปลาตอง
เอา ไหนละน้อยตัวละน้อย ปลาปลาใบไม้ <laughs> ถ้าเบิ่งของอีนั่งหุ่นดู ก็ของอีนั่งบ่อน ไปน้ำกันเมิดเอากับบ้านอีนั่งบ่อนเนาะ ว้ายไปยังโดดออกไม่แดง มันบ่เห็นเลย ยังยังบ่ทันมีคนได้จะตู่เลย ตอนล่องคือถือดีอยู่ว่ะ อืมมันตกใจ ไม่แดงก็บ่ได้แม่นตอนล่องหันได้ ตั้งว่าคนบ่เต็มหนองเลยหนองตั้งว่าสองกิโลพุ่นระยะความยาว
ลมก็แห้งแห้ง
ก็มีบักหลายมาแต่กระเจ้าบ่ลงกระเจ้าก็กลับตั้งหลาย น้ำมันเลิก บ่คือนี่มาหอดน้องจะจะโม่งคือเข้ามาหอดไหม สะดุ้งตัวนี้แตกสวดสวดเลยวะ
อ่า <laughs> มันมาเป็นหมู่ครับพี่น้องปลาขาวครับ
เอาได้ละหันเกือบโลก
ครับพี่น้อง โอ้โหโยนแนวถักให้กันเลยตัวนี้
ต้องตักกับพ่อต้องตัก ปลายังละ เพราะว่าเบิ่งปลาขาวในกระดุ้งไม้กระดุ้งไม้นะก็จะยกขึ้นตัวตัวตรง
ยังบ่เห็นตัวปลาเด้อครับพี่น้องบ่รู้ว่าปลาหยังเข้าครับ ลมก็แรงแรง ปลาตองหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นปลาตองนะครับพี่น้อง
ต้องเบิ่งปลาขาวถือกันกระดุ้งปลาขาว
โอ้ครับปลาขาวคันมามาเป็นหมู่ครับพี่น้อง โอ้พุ่นครับพี่น้อง โดนๆมาเทื่อครับ ลมก็แรงแรงครับพี่น้อง ถ้าเสียงลมพัดเข้าก็ขอโทษขออภัยนะครับผม อะ เหลือส่ำนี้หนึ่งครับพี่น้องออกเบิดว่าซั่นเดะ พู้นครับมาด่างนี้เบิ่งมันโดดครับพี่น้องพู้นน่ะป๊าดพู้นน่ะ ภาพอาจจะบ่ชัดต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเพราะว่าอยู่ไกลเนาะ ข่าวนะครับพี่น้องอ่าเรียบร้อยครับผม <laughs> เบื้องท่ายืนเซ้งเลยครับพี่น้อง ถึงกับเซ้งเลย <laughs> เบื้องท่ายืนตักรถนะครับพี่น้อง ขาดปึ๊ดเลยแล้วครับ <laughs> เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ไปอย่างน้อครับ ปะตองหรือเปล่าครับพี่น้อง ปลาขาวหรือปลาตองครับผมลุ้นกันครับพี่น้อง อ๋อปลาขาวครับพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเอาเอายังไม่ได้นะครับพี่น้องออกอีก อ่าเรียบร้อยครับ น่าจะออกของคนนั้นมานี่นะครับ เบิ่งข่าวๆครับพี่น้อง
น่าจะสุดนี่ล่ะ เฮ็ดเสือไปยืน
คุณครับอุ้ยอยู่ปะครับ โมเมนต์ออกแล้วบ่ เสือสมมาครับพี่น้องอ้ายเรียบร้อยครับออกครับ <laughs> หันกล้องมาพอดี โอ้อยู่ไกลครับพี่น้องเพิ่นอยู่กลางเลยครับ <laughs> ด่างนี่ตลอดเลยครับพี่น้องคุณอะป๊าด
มันเกินทางฟัง
เออด่างกันนะด่างเดียวมึงรู้ป่ะ นักเรียนอะไรพวกบ้า
บ้านอันนี้บ้า
คุณครับอุ้ยโดดเป็นหมู่เป็นหมู่
นี่อันนี้ละไม่ก็มัว
คักกิลี
เพื่อหลานบ้าเขียวมัน
ป๊าดครับพี่น้อง
ปลาขาว ปลาขาว เลิศเลิศออกวัดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันมาทางฟังได้แบบนี้
วนวนวน
โดดตรงแน่งแน่งอยู่คุณนะ
ปลาขาวเลย ปลาขาวหัวแข็งอีกแล้ว
พูดอะพูดอะอันนั้น
โอ้ยด่างกันนะมึงรู้โอ้ยมึงรู้
เบื้องด่างใหญ่อีกครับพี่น้องคุณนะครับ
แลนน้ำฟังอ่ะ
เอาอีกแล้วครับคุณนะโอ้ย
อ๋อขวด
ป๊าดคุณครับพี่น้อง
ไม่ด่างเดียวมึงรู้
โลโลโลเลย
ปลาเริ่มตื้นแล้วครับ <laughs> โอ้ครับ ปลาด้วยครับโดด หมานอยู่เดียวบ่ด่างใหญ่เนี่ย <laughs> คุ้มเนี่ยครับพี่น้อง ได้บาทละซ้ำเนี่ย ถ้ามีเสียงดนตรีเข้ามาประกอบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเนาะ กันลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องครับ มาบ่ทัน โอ้มาเป็นหมู่เลยครับพี่น้องครับ อิหยังล่ะ ปลาโดดออกของเงี้ย ลมมันแห้งครับพี่น้องมันเลยเอียงโอ้โหพุ่นน่ะโดดออกอีก เห็นบ่ครับพี่น้องครับ พุ่นน่ะโอ้เป็นหมู่อยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องจะสรุปปลาเบิ่งคร่าวๆนะครับไอ้ยกปลาให้เบิ่งได้บ่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อ ผมสรุปได้ให้เบิ่งซ้ำนี้แล้วครับ คร่าวๆกับประมาณนี้ครับพี่น้องส่วนปลาใหญ่ ก็เพิ่นก็ได้อยู่โซนหนึ่งครับเพิ่นอยู่กลางนะครับพี่น้อง ครับผมก็ประมาณนี้เนาะครับเจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ